สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำประกันไวรัสโควิด-19 กันนะครับ ของสินทรัพย์ประกันภัยครับ เบี้ยเริ่มต้นที่ 449 บาทต่อปีนะครับ ระยะเวลารอคอย 14 วัน แล้วก็รอกรมธรรม์ 7-14 วันนะครับ ตอนนี้ของสินทรัพย์ประกันภัยจะมีอยู่ 3 แผนนะครับ แผน 1 เบี้ยประกัน 449 บาทต่อปีนะครับ แผน 2 เบี้ยประกันภัย 799 บาทต่อปี แล้วก็แผน 3 นะครับ 999 บาทต่อปีนะครับ ก็จะมาดูเงื่อนไขการประกันภัยนะครับ ก็คือจะไม่จำกัดโรคประจำตัวใดๆนะครับ สามารถทำได้นะครับ ผู้ที่มีโรคประจำตัวก็ทำได้นะครับ รับประกันผู้พิการแบบช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ไม่จำกัดอาชีพผู้เอาประกันภัยนะครับ ผู้เอาประกันภัยจะต้องมีอายุระหว่าง 1 ถึง 99 ปีนะครับ ไม่ต้องตรวจสุขภาพก่อนทำประกันภัยนะครับ ไม่คุ้มครองสภาพที่เป็นมาก่อนการเอาประกันภัยนะครับ ระยะเวลารอคอย 14 วันนะครับ นับจากวันที่กรมธรรม์มีผลบังคับใช้ครั้งแรกนะครับ รับเฉพาะบุคคลที่มีสัญชาติไทยนะครับ แล้วก็มีถิ่นพำนักถาวรในประเทศไทยนะครับ สงวนสิทธิ์สำหรับท่านที่ซื้อนะครับ 1 คนต่อ 1 กรมธรรม์ แล้วก็ต่อ 1 บริษัทประกันภัยในทุกช่องทางของบริษัทนะครับ หากซื้อเกิน 1 กรมธรรม์นะครับ หรือซ้ำซ้อนกับทางบริษัทก็จะสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกกรมธรรม์นะครับ ก็ท่านใดที่จะทำกับบริษัทไหนก็เลือกดีๆนะครับ ทำได้คนละ 1 กรมธรรม์เท่านั้นนะครับ จะไม่คุ้มครองอุบัติเหตุนะครับ ที่เกิดจากการขับขี่และโดยสารรถจักรยานยนต์นะครับ ภาวะโคม่าหมายถึง การที่ไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า 96 ชั่วโมงนะครับ ต้องอาศัยเครื่องช่วยพยุงชีพนะครับ กรมธรรม์ก็จะรับทางอีเมลนะครับ ภายใน 7-14 วันทำการนะครับ ช่องทางการชำระเงินนะครับ ก็สามารถชำระเงินผ่านบัตรเดบิตนะครับ ก็คือบัตร ATM หรือว่าบัตรเครดิตนะครับ ก็สามารถเลือกได้หลายธนาคารนะครับ จะมีช่องทางการชำระเงินให้นะครับ ก็ทำไม่ยากครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับ แต่ละแผนนะครับ มีความคุ้มครองอะไรบ้างนะครับ แผน 1 เบี้ยประกัน 449 บาทต่อปีนะครับ อันนี้ก็จะคุ้มครองเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิดนะครับ โคม่า 500,000 บาทนะครับ แล้วก็
แม่เหรอ
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุและก็ทุพพลภาพนะครับ
แม่เหรอ
อบ.1 50,000 บาท แล้วก็ค่ารักษาพยาบาล
บ๊อบ
จากการติดเชื้อโควิดนะครับ 100,000 บาทนะครับ อันนี้ความคุ้มครองนะครับ เงื่อนไขก็แจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ต่อมาแผน 2 นะครับ 799 บาทต่อปีนะครับ
นี่ในเกมแข่งนะ ไม่ทำ
ติดเชื้อจาก โควิดนะครับ กรณีเจ็บป่วยนะครับ 1 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ประกันอุบัติเหตุนะครับอบ.1 100,000 บาท แล้วก็กรณีเจ็บป่วย จากการติดเชื้อโควิดนะครับ ค่ารักษาพยาบาลนะครับ 100,000 บาทนะครับ แล้วก็แผน 3 นะครับ เบี้ย 999 บาทต่อปีนะครับ เจ็บป่วย ด้วยภาวะหรือโรคร้ายแรงจากการติดเชื้อโควิดนะครับ 2 ล้านบาท แล้วก็เสียชีวิต จากอุบัติเหตุนะครับอบ.1 100,000 บาท แล้วก็ ค่ารักษาพยาบาล จากการติดเชื้อโควิด -19 นะครับ 100,000 บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจของสินทรัพย์ประกันภัยนะครับ ก็สามารถเลือกแผน 1 2 หรือ 3 นะครับ ตามความเหมาะสมของลูกค้านะครับ ลองดู ความคุ้มครองแล้วก็เลือกได้นะครับ ส่วน หากเลือกได้แล้วก็จะมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ อันนี้นะครับ เคยไม่เคยหรือว่ามีไม่มีนะครับ เกี่ยวกับ มีการปฏิเสธการต่ออายุสัญญาของโควิด -19 ไหมอย่างเงี้ยก็ตอบตามความเป็นจริงนะครับ อันนี้มากรอก รายละเอียดสำหรับผู้เอาประกันภัยนะครับ อันนี้ก็กรอก คำนำหน้าชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่บัตรประชาชนแล้วก็แนบ ภาพถ่ายนะครับ
อยู่ไหน
แนบภาพถ่ายบัตรประชาชนนะครับ ถ้าอายุต่ำกว่า 7 ปีก็ใช้ สูติบัตรแทนนะครับ ก็กรอกวันเดือนปีเกิดอาชีพ แล้วก็ เชื้อชาตินะครับ สัญชาติก็คือรับเฉพาะสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับ กรอกที่อยู่นะครับ อีเมลเบอร์โทรศัพท์
โคตรแม่ง ไปกิโล
นะครับ เสร็จเรียบร้อย ติ๊กยอมรับนะครับ ก็ส่งข้อมูลไปแล้วก็ชำระเงินผ่าน บัตรเครดิตหรือว่าบัตรเครดิตได้นะครับ ท่านที่สนใจหรือว่ามี คำถามสอบถามเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับประกันภัยโควิดหรือว่าของสินทรัพย์ประกันภัยนี้นะครับ ก็ แจ้งเข้ามาได้ครับ ขอบคุณมากครับ